Do you feel the vibes?
แหม เดี๋ยวล่อฝั่งนู้นกูเห็นอยู่ตัวนึงนะไม่อยู่บางตี้พวกมึง เห็นนะขึ้นอ่ะขึ้นเหรอขึ้นทำไม ขึ้นทำไมฝั่งนู้นมึงจะยิงกูอ่ะโอ้โหกูเห็นนะฮัลโหล what the fucker
อ้าวโถเอ้ย
แตกกันแล้วหัวอะไรวะ
มึงรออะไรวะโดม
รออะไรอะมันมีตัวอยู่ฝั่งนู้นพี่
แล้วสามตัวแล้วสองตัวข้างหน้ามึงอะ
อ้าวไอ้เหี้ยพันแตกเหี้ยเป็ดอุ้ยขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย เอ้ยมันมีตัวล็อกผมอยู่อ่ะไอ้เหี้ยพันนี่แตกสมนายอะห้าวจัดฮัลโหล what the fuck you ห้าวจัด
ก็เก็บของก็วิ่งขึ้นไปดิ
ไม่ได้ไม่ได้มีตัวล็อกอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นล็อกอยู่ผมเห็นผมเห็น ตัว เอฟ จี เอส หัวซูมอฟอะ เห็นอยู่ฝั่งนู้น ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปโดนยิง
โอ้เซิร์ฟแม่งเน่าอีกแล้ว
นี่ไอ้เฮียเนี่ยดักอยู่เนี่ยไอรีนเนี่ย เห็นนะ
ยังไม่มี
เห็นนะเห็นนะ
คนขึ้นไปเก็บเหรอ
มีมีมันมันเล่นด้วยกันสองตัวไงไอตัวนึงไอตัวนี้มันเก็บแล้วมันอยู่คนละแคนอ่ะมันน่าจะเก็บได้แหละ โหอะไรวะดีชิบหาย ขึ้นไม่ได้ฝั่งนู้นแม่งมี ขึ้นไปผมก็แตกดิพี่ พยายามออกเข้า safe แล้วก็ลองเกิดดูลองมาเกิดใหม่เผื่อจะเกิดข่าวเดียวกัน ขอเหยอ่ะขอเหยอ่ะอยากมีพันนี่อ่ะขอขอยิงพันได้สักตัวนึงอ่ะขอ เหี้ยเจอพันเขาเขาส้มยิงตาย <laughs> ข้าวจัด ไอเนี่ยน่าจะมีพัน น่ากลัวน่ากลัว กลัวกลัวกลัว โอ้ยเฮียเขานู้นไอสัตว์เอ้ยเขานู้นโอ้โหเฮียโอ้โหมึงโหดมากเฮดเป็ดเออขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา รีบขึ้นมารีบขึ้นมารีบลงมารีบลงมารีบลงมาเร็ว เร็วพี่เร็วมันอยู่ตรงเออเข้ามาเข้ามาพี่เข้ามาพี่โม
โอ้ยเหี้ยหลินปิง
เฮีย
มึงไม่โยดบังลูกกระสุน เอ อาร์ ให้กูวะ
<laughs> โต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 
ก็เข้าไม่ได้สักที
ลงมาใหม่ลงมาใหม่ลงมาใหม่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไปบังให้เดี๋ยวไปบังให้ ลงมาพี่เกิดข้างนอกอยู่เหมือนเดิมเหรอผมบังให้
เหี้ยเข้าก็ยาก
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวบังให้รอบนี้เดี๋ยวบังให้โอ้โหสิบพัน นี่ไงหลินปิงเซตพันไว้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู
มีหลินปิงมี
เออหลินปิงมีเซตพัน
หลินปิงมีสะพานคมด้วย
ผมแลกว่ะอัดคลิปแลก เดี๋ยวจะหนึ่งหนึ่งกับมันนะ ยิงดิยิงกันดิยิงกันดิมึงยิงกันดิเดี๋ยวกูรอเก็บ เดี๋ยวกูรอเก็บมึงยิงกันที่
มากูเข้าได้แล้วมา
เอาอยู่ไหนอะ
กำลังเกิด
เข้าได้ยังไงวะมันมีเซตพันมาพี่มันยืนอยู่ตรงขอบเลย ก็คือผมต้องยิงกดใช่ไหมนะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อเฮียเอ้ยบ้างแคนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ นี่ไงเย็ดมาเอ้ย บนเขาอ่ะ
เอ้าบนเขาเหรอ
ล็อกประกันเลยน่ะ
บนเขาเหรอเขาไหนเขาส้มเหรอ
เออเออ
โอ้ เขาส้มโอ้พี่เอ้ยลำบากเขาส้มอ่ะไอ้เซตพันฝั่งผมมันโดนยิงแตกมารอบนึงแล้ว เนี่ยเนี่ยเอาดิเอาดิมึงหนึ่งหนึ่งกันสิ รออยู่อ้าว อ้าวเฮียปิง โอ้เอ้าเอา เฮ้ยกูได้เวียนม่วงพี่โมกูได้เวียนม่วงพี่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยได้เวียนม่วง อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ อะไรอ่ะ
แม่กูก็เข้าไม่ได้สักทีงั้นกูก็ดูตัวพันหัวพันได้ทุกอย่างเหรอวะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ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  ได้เวียนม่วงก็บอกนึงดีใจไว้
Summer.